คว่ำเลยลูกคว่ำเลย
สารพี
อ่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายเทพัฒน์จำแสงอยู่ชั้นป สอง คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูชุตินันท์จันทคม วันนี้ผมจะมาช่วยแม่ให้อาหารไก่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ฟักขาชื่อเล่น ชื่อเต๋ออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูประจำชั้น ชื่อครูสารรัตน์ นพรัตน์ วันนี้หนูจะมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกมลแย้มเม่น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามคุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูสรารัตน์ชูนพรัตน์ค่ะ วันนี้หนูจะมาช่วยแม่เลี้ยงคูขายค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกัญญาแก้วแสง วันนี้หนูจะมาทอดไข่ อย่างแรกตอกไข่ใส่ในถ้วย
เอาน้ำมันใส่ก่อนเราค่อยเทน้ำมันเอาขวดค่อยเทน้ำมันก่อนสิ
ชื่อเด็กชายภักนามพุทธิราชชื่อเล่นชื่อบังอยู่ป หก เลขที่หก วันนี้ผมจะมาล้างจานครับ